สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Zaber Bale กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคอนเทนต์ BABYMONSTER นะคะ วันนี้จะเป็น BATTER Up Dance Practice Video นะคะ เป็นของจริงนะคะ เรียวๆ ไม่รู้เรียวจริงหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ได้ดู อ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปดูพร้อมกันเลย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเลย
I'm on a mission, don't need permission. No matter what, I'm gonna make my own decisions.
I'm talking you, you wanted to. 예쁘고 착한 내가 어떻게 변할지 monster. Remember me, sting like a bee.
อื้อหือ
굶주린 사자 같은 personality.
니만 빼고 다른 것은 원하지 않아. I will never do you wrong. You regret it when I'm gone.
อื้อหือ
좀 더 강하게 더 빠
โอ้โห
르게 날려버리게. Got a lot to say, what a big mistake.
Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better. Yeah, 히는 안 달려, never can stop. Rapping 시 작 니게 shot.
โอ้ย
비명은 함성이 될 거야 loud. Surprise girl monster 등 장.
อื้อหือ
내가 가는 길이 길이 빛이 나리 way.
อื้อหือ
Okay, 피곤한 going going going. 바통 바꿀 준비 완료. 후다닥 run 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 run.
누가 날 막아 난 더 세게 밟아. 너 내가 좀 알아서 비켜. 순진한 척 나는 그딴 거 안 해. 나 원해 but look in the mirror. 지치지 않아 계속 follow my line. 무대 위를 태워 싹 다 지워버려. I'm like a boss baby. I'm a boss baby. 모두 다 지져 like brrrr.
Remember me, sting like a bee. 무대를 갖고 노는 우린 엠브이피.
อื้อหือ
니만 빼고 다른 것은 원하지 않아. I'll never do you wrong. You regret it when I'm gone.
อื้อหือ
좀 더 강하게 더 빠르게 날려버리게. Got a lot to say, what a big mistake.
Better, better, better.
อื้อหือ
Better up, better up, better up. Better, better, better up. Better up, better up, better up.
So listen up, everybody. 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Batter up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Batter up, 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 up. Everybody. 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Batter up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better, better, better.
ดี โอ้โห คือชอบ ยิ่งแบบเห็นแบบ เอ่อ โดยที่ที่เราเห็นแค่น้องนะคะ ทั้งหกคน แล้วโดยที่แบบไม่มีแดนเซอร์ ไม่มี prop ไม่มีอะไรเลย ยิ่งรู้สึกว่าแบบ โห เด็กมีของอ่ะ แล้วแบบ ที่ชอบมากๆ คือความ synchronize ของเด็กๆที่แบบเต้นได้พร้อมกัน แล้วก็ระดับของมือไม้นี่แบบ หุย เหมือนแบบ copy paste ออกมาเลยอะ แต่คือ คือแม้ว่าจะเต้นในระดับเดียวกันพอๆกันอะ แต่ว่าเวลา เวลาเป็นโซโล่ของแต่ละคนที่แต่ละคนเป็น center นะคะ ก็ยังเห็นความแตกต่างของ personality ของแต่ละคนนะคะ ของแบบ อย่างแบบ CHIQUITA ก็จะแบบความเล่นหูเล่นตา เขาโดดเด่นมากๆจริงๆ แล้วก็ RAMI นะคะ ความจิกความเหวี่ยง แล้วก็PHARITA ก็ ก็มีเปรี้ยวๆนะแบบหุยน้องสวยอะ พูดทุกทุกทุกเทปเลย แล้วก็ อ่า RUKA RUKA เท่มาก เท่สุดๆ RORA ก็คือแบบ visual สุด visual มากๆ น้องแบบสวยขึ้น สวยวัน สวยคืน ตกใครไปปะเนี่ย ASA ASA ตอนแรปก็คือแบบที่สุดอะ คือเขาดึงดูดทุกคนให้เข้าไปหาเขาเลยแบบโหย ดีดีมาก คือแบบชอบความแบบได้เห็น detail รายละเอียดของเด็กๆนะคะ แบบสุดยอด เยี่ยมมาก เจ้าเหล่า BABYMONSTER ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพลงของเด็กๆนะคะ Battle Up นะคะ ได้พ้น หนึ่งร้อย ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้ว เย้นะคะ ก็ช่วยกัน stream กันต่อไปนะคะ เพราะว่าเรามีอยู่เพลงเดียวเนาะ <laughs> โอเคค่ะ อย่าลืมติดตามน้องๆกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเรามีกิจกรรมแจกของกันอยู่นะ ร่วมกิจกรรมกัน สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย